ครับผมสวัสดีครับวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาถ่ายรูปเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับเนาะ สดๆของวันนี้ครับ กล้องก็ตั้งไว้แล้วครับยังไม่ทันได้เตรียมตัวถ่ายครับ กล้องที่ใช้ก็กล้องตัวเก่าครับ กล้อง Canon อี โอ เอส เจ็ดสิบ ดี ครับ กับเลนส์ตัววินาสิบเอ็ด สิบหกครับ ภาพบรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ภายด้านหลังนะครับเนาะติดภูเขา ครับบรรยากาศกำลังสวยครับ ครับบรรยากาศร่มรื่นครับผม ครับบรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจังใดขอตัวถ่ายรูปจะเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดจะจะ เอารูปมาให้ลงให้เบิ่งนะครับเนาะครับผม ครับผมขอตัวไปถ่ายรูปกันครับ ครับผม ตอนแรกแสงสุดท้ายวันนี้นะครับเนาะดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ <coughs> เบิ่งมุมนี้ครับ <coughs> มุมนี้ก็งามครับ มุมนี้ก็งาม มาเบิ่งมุมทุ่งนานะครับทุ่งนาที่ว่าเกี่ยวแล้วครับมีคลองส่งน้ำครับ บรรยากาศ ดีครับวันนี้ถือว่า โชคดีครับคือว่าวันนี้ออกมาขี่รถเล่นก็บ่ได้คิดว่าจะมาหามุมนี้หรอกครับขี่มาฮอดอยู่ไสก็เฮาก็คือว่า ผมขี่รถนำเมฆ กลุ่มนี้มาครับกะว่าเมฆกลุ่มนี้ต้องอยู่เป็นฉากหน้าครับก็เลย ขี่รถนำหา วิวครับกับวิวก็บ่งามปานใดหรอกครับก็ถือว่าบรรยากาศก็ถือว่าเป๊ะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ เมฆก็กำลังงามนะครับผม สำหรับรูปเมื่อใดรูปที่ได้มื้อนี้นะครับเนาะเดี๋ยวกดได้เบิ่งครับ นะครับภาพถ่ายมื้อนี้ ภาพถ่ายหลังกล้องนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ นะครับ ก็สิมีมืดแน่ขาวแน่ครับหลังกล้องก็สิธรรมดาครับก็ถือว่า โอเคครับผมสำหรับภาพถ่ายมื้อนี้ ครับผมเดี๋ยวจังไดมารอรับชมผลงานช่วงสุดท้ายนะครับเนาะเดี๋ยวจะลงรูปให้เบิ่งเลยครับกับบรรยากาศ ครับ บรรยากาศงามๆครับฟังท่านฝนก็จะตกแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ข้างล่างฝนก็จะตกแล้วครับ บรรยากาศก็กำลังงาม นี่ครับ บรรยากาศดีครับฟังภูเขานี่ฝนจะตกแล้วครับฟังข้างหลัง แล้วฟังทางนี้ข้างหน้าครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับผม ครับผมเดี๋ยวจังใดก็ขอตัวถ่ายรูปกันนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดจะมาอัพไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะครับผม ครับผมตอนนี้ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วเนาะครับเนาะ วิวเมฆวิวธรรมชาติก็จะประมาณนี้ครับ เราๆก็เริ่มมืดแน่แล้วครับ ฝั่งด้านหลังก็เริ่มจะมี นี่ครับเมฆจะเป็นก้อนบนภูเขานี่น่าจะเริ่มมีฝนแล้วครับมีฟ้าแลมฟ้าร้องแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวมาชมภาพหลังกล้องอีกใบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดเราก็ เก็บของแล้วครับเดี๋ยวฝนจะตก นะครับเนาะภาพหลังกล้องมานี่ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ภาพหลังกล้อง นี่ครับ ก็บรรยากาศจากนาชิวๆครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็เริ่มมืดแน่แล้วครับเริ่ม ครึ้มแล้วครับ เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวจะเก็บของแล้วนะครับเนาะจังใดก็สมัครคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมานาดี ชาแนล นะครับเนาะ ครับผม จังใดก็ฝากติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องมานาดี ชาแนล นะครับ มีคลิปดีๆก็จะได้เฮ็ด คลิปดีๆมาฝาก พี่น้องๆทุกๆคนครับมาฝากเรื่อยๆครับผม แต่คลิปนี้ก็ จังใดก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ